สำหรับงานเขาดาวน์ปีนี้ค่ะ คือเห็นบอกว่ายิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะพี่
ครับก็ปีนี้เป็นปีสำคัญนะครับที่เรา ต้องก้าวผ่านช่วงโควิดด้วยกันนะครับ ด้วยความเป็นเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเรียกว่าเป็นไทม์สแควร์ของเอเชียแล้วก็โดยได้ rate ว่าเป็น The Best World Countdown เนี่ยฮะติดอันดับโลกนะฮะก็ การร่วมมือกับศิลปินทั้งหมดนะฮะในการที่จะทำเขาดาวกับพลุกับจอ panoramic ที่เป็น 3D นะฮะออกมาแล้วก็มีวงออเคสตราของมหิดล TPO กว่า 80 ชีวิตขึ้นมานะฮะในการทำคอนเทนต์ในการที่จะสร้างกำลังใจให้กับคนไทยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าสร้างความมั่นใจให้กับ คนไทยและคนต่างประเทศที่ได้ดูงานเขาดาวเราอันนี้คือส่วนสำคัญที่เรารวบรวม ศิลปินเนี่ยกว่า 11 ชีวิตนะฮะที่เป็นศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งนนท์นะฮะทั้งอินวรันทรนะฮะไอซ์พาริสนะฮะหรือว่าบิลกินนะฮะหรือว่าวงเด็กๆอย่างส้มมารีนะฮะ วง 4EVE นะฮะ เกสโนวาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยที่ช่องวันเนี่ยจะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะถึงเที่ยงคืน 15ก็ทางช่องวันเนี่ยก็ได้ เราได้ติดโคกับช่องวันมา หลายครั้งนะฮะแล้วก็ทางช่องวันก็จะ support เราเรื่องการถ่ายทอดสดทั้งหมดนะครับ
โอเค
สำหรับการจัดการและความปลอดภัยของงานในครั้งนี้อะครับหลายๆคนอาจจะแบบยังไม่กล้าที่จะออกมาร่วมเคาต์ดาวน์ด้วยกันอะไรอย่างงี้เรามีมาตรฐานความปลอดภัยยังไงบ้างครับในงานนี้
ครับ เข้าดาวครั้งนี้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าทุกคนที่ร่วมงานเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้า 7 วันนะฮะตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับลงทะเบียนแล้วก็ต้องตรวจATK test ในวันที่ 31 ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มนะครับถึงจะสามารถที่จะร่วมงานได้แล้วจะมี QR code นะฮะแล้วก็จำกัดจำนวนประมาณเนี่ยไม่เกิน
อืม
3,000 คนในบริเวณทั้งหมดนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขก็อยากให้เชิญชวนนะฮะท่านที่มาไม่ได้ก็ดูทางออนไลน์กับดูทางช่องวันนะฮะก็อรรถรสเหมือนกันนะฮะแต่ว่าขึ้นมาเป็นเพลงออเคสตราทั้งหมดร่วมกับจอ panoramic กับพลุนะฮะซึ่งเป็นการแสดงที่เรียกว่าสุดพิเศษจริงๆนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนท่านมาดูเคาท์ดาวน์ในปีนี้ครับ
อืมพี่เดียวพี่เดียวจ๋า
ช่องวัน
ครับ
ในฐานะตัวแทนช่องวันค่ะพี่คะ
ครับ
เราจะถ่ายทอดสดกันอย่างยิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่อะค่ะพี่
เอาที่
ครับผมก็ถือว่าเป็นปีสำคัญนะครับที่เราจะก้าวข้ามนะครับความ เรียกว่าอุปสรรคต่างๆจากโควิดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราก็เป็นพันธมิตรร่วมกับทางเซ็นทรัลนะครับ ในการที่จะถ่ายทอดสดนะครับช่วงเคาท์ดาวน์เนี่ยมาทุกๆปีอยู่แล้วและปีนี้ก็เช่นเดียวกันและเป็นปีที่เรียกว่าเราก็คงที่จะ ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับในการที่จะทำให้เราได้เริ่มต้นศักราชใหม่นะครับด้วยการที่จะอยู่กับ New Normal นะครับในวิถีการจัดอีเวนต์แบบใหม่นะครับที่ก็เชื่อว่าวันนี้ทางเซ็นทรัลก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามีการเตรียมพร้อมมีการเตรียมงานเรื่องความปลอดภัยเรื่องของความยิ่งใหญ่นะครับของตัวอีเวนต์ยังไงบ้างนะครับเราก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนนะฮะเป็นตัวแทนสื่อกลางนะครับของทีวีที่จะทำให้ทุกคนที่วันนี้อาจจะไม่ได้มาร่วมทั้งหมดอาจจะอยู่ในการช่วงการรักษามาตรการด้วยนะครับแต่เราก็เชื่อว่าเรื่องของ distancing เนี่ยมันจะใกล้กันมากขึ้นด้วยการดูนะฮะอีเวนต์ต่างๆนะครับในรายการต่างๆของการเคาท์ดาวน์ครั้งนี้เนี่ยผ่านช่องวัน 31 นะครับตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน 15 นาทีเป็นต้นไปครับ
ความรู้สึกแนทอะครับเป็นไงบ้างได้กลับมาเฉลิมฉลองเขาดาวน์อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับในปีนี้เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็เมื่อกี้จากฟังงานทั้งหมดนะคะก็รู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจมากๆสำหรับใครที่แบบอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยถ้ามาได้ก็อยากให้มาร่วมกันค่ะเพราะว่ามาตรการเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยมาไม่ได้ก็เหมือนที่พี่เดียวบอกนะคะสามารถรับชมผ่านทางช่องวัน31หรือว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์ก็ได้ค่ะช่องวันของเราเนี่ยก็ สี่ทุ่ม 15 ถึงเที่ยงคืน 15ค่ะรับรองว่า คุณภาพคับจอแน่นอนทั้งเหล่าศิลปินดาราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ
อืมโอเคเยี่ยมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะฝากซื้อเลยค่ะ
ครับขอบคุณพี่เดียวนะครับ
ขอบคุณมากครับ